ว่าแฟนคลับฮั่นเนี่ยนะฮะฟังเพลงไปด้วยกัดปากตัวเองไปด้วยนะครับเกิดอะไรกันขึ้นครับ ทีเนี้ย ฮั่น เกิดอะไรกันขึ้นครับนี่คืออาการปกติเหรอฮะ
อันนี้เหรอครับปกติแล้วครับ
เหรอครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โห เอาเป็นว่านี่ถามความรู้สึกอ่ะเมื่อกี้กระดาษทิชชู่ไปไหนแล้วครับ
อยู่นี่ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วครับผมผมผมขอหน่อยฮะ
อ๋อขอครับ
อ่าเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทครับ อะไรนะ พันหนึ่งเหรอครับเดี๋ยวรับที่ห้องฮั่นเลยนะครับผม อ่าฮั่นวันนี้รู้สึกไงบ้างที่มาเจอกับแฟนคลับวัยรุ่น
ครับ
ครับผม
ก็มีมีทุกรุ่นครับผม
ครับ
นะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับผมไปไหนก็นี่มีตามมาจากกรุงเทพด้วยครับผมก็
ครับผมโอ้โหเดินทางมาครับ
ขอบคุณมากๆนะที่สนับสนุนกันมาตลอดครับผมขอบคุณครับ
น่ารักเสือปรบมือตัวเองครับ นี่นะฮะเป็นแฟนคลับวัยรุ่นค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองนะครับแสดงว่าที่มานี่ค่าเฉลี่ยสูงนะครับผมประมาณเด็กสิบห้า สิบหกอยู่กรุงเทพหมดเลยนะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับอ่ะวันนี้ครับฮั่นมาถึงที่ King Power แห่งนี้ถามฮั่นก่อนว่าปกติเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยไหม
ก็ ช่วงช่วงนี้ ก็ครับผมตอบแทนเลยใช่ไหม คือก่อนหน้านี้ก็ไปบ่อยครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานครับ
ครับผม
ก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยครับผม
อ่าช่วงที่ไปบ่อยๆนี่ไปแบบประเทศแถบไหนยุโรปหรือยังไง
ไปญี่ปุ่นครับไปเกาหลีอะไรเงี้ยครับผม
ไปญี่ปุ่น ครับ สาวญี่ปุ่นกับสาวที่ยืนอยู่ตรงข้างหน้านี้ใครสวยกว่าครับ
อะไรนะ
สาวญี่ปุ่นกับสาวที่ยืนอยู่ตรงนี้ใครสวยกว่าครับ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิครับว่าสาวญี่ปุ่น
ฮะ
สาวญี่ปุ่นสู้คนที่นี่ไม่ได้เลย
อ้า โอ้โห ทุกคนต่างคิดว่านี่แหละฉันเองนะ
แต่
ฉันเองแหละที่ฉันสวยกว่าสาวญี่ปุ่นนะ
ครับผม
นะครับก็แน่นอนครับถ้าสมมติได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยควรจะช็อปที่แบบว่า King Power เอ
ครับผมใช่ครับ
นะทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับสามารถนะครับช้อปปิ้งที่ King Power ได้เลยนะครับของเนี่ยมีคุณภาพทุกชิ้นนะครับราคาเป็นกันเองด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้อะไรเนี่ยรับรองว่ามีอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับผม
ถ้าสมมติเนี่ยมี ของให้เลือกสี่อย่าง ให้ท่านเนี่ยซื้อที่ King Power ให้แฟนคลับหนึ่งชิ้นจะเลือกซื้ออะไรมีช้อยให้
ครับผม
ข้อแรก กางเกงในครับ ข้อที่สองชุดชั้นในครับ
ครับผม
สามแหวนเพชรครับ
ครับ
สี่นาฬิกา
เออ
คิดว่าท่านจะซื้ออะไรครับ เออบางคนตอบกางเกงในนะครับ
จริงๆก็อยากซื้อให้นะฮะแต่ไม่รู้ไซส์จริงๆนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หรือเปล่า
โอ้
อ้าล้อเล่นแซวเล่นนะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
แซวเล่นครับผมก็ถ้าเป็นผมผมเลือกซื้อนาฬิกาแล้วกันครับผม
ครับ อ่า ทำไมถึงซื้อนาฬิกาให้พวกเขาครับ
เอ่อทุกครั้งเวลาที่จริงๆมันจริงๆทุกครั้งเวลาผมไปสนามบินอะไรเงี้ยผมผมเห็นผมก็จะคิดว่าผมเห็นแบบนาฬิกาค่อนข้างแบบ
ครับ
มีนาฬิกายี่ห้อดีๆเยอะมากแล้วก็ถูกด้วยอะไรเงี้ยผมแบบ
อ่า ครับผม
ไหนจะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายในแต่ละช่วงอีกอะไรเงี้ยผม
อ่าครับผมนึกว่าจะซื้อนาฬิกาให้จะได้มีเวลาให้ฮั่นบ้าง โอเคนะครับวันนี้เนี่ยฮั่นไม่ใช่มาร้องเพลงเดียววันนี้เนี่ยมามอบรางวัลให้ด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือนะครับเดี๋ยวปรบมือนะไม่มีเขานี่
ครับผม
ฮั่นไม่ได้มานะครับ
ครับผม
ขอให้เสียงดังกว่าที่ตะกี้กรี๊ดฮั่นอีกนะครับ หรือต้องให้ฮั่นอย่างนี้อย่างนี้ก่อนครับผม พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณศิระอินทภาสีครับผู้บริการส่วนงานธุรกิจตลาดสมาชิกกลุ่มบริษัท
ครับผม
King Power ขอเสียงดังๆอีกที คือปกติทักทายกันเอ่อ King Power ก็จะกอดกันนิดหน่อยครับผม
อ๋อโอเคครับ เปียกไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เอาได้ได้ได้เออ เป็นไงครับเจ้านาย ครั้งแรกลุงจ้างผมต่อนะครับเอาละหนึ่งดอกไปแล้วนะฮะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ เดี๋ยวจะให้สลับกันแล้วกันนะฮะวันนี้มีรางวัลเยอะมากแรกๆนี่ให้หันห้าให้ฮั่นหมุนก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
ให้หันอีกด้านหนึ่งให้ฮั่นหมุนก่อนแล้วเดี๋ยวนะครับพี่จับก่อนนะครับเอาเริ่มต้นนะครับที่รางวัลบัตรรับประทานอาหารลามูนะครับบายลามายนะครับมูลค่า
โอเคครับ
หนึ่งพันหกร้อย บาทครับฮั่นหมุนแบบเซ็กซี่สิ
ครับผม
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวโอเคครับผมโอเค
ครับผม
อ่ะ เริ่มเลย ครับรางวัลแรกนะฮะ
อ่า
รางวัลแรกเลยนะครับคือกติกาของเราเนี่ยหนึ่งรางวัลนะครับต่อหนึ่งท่านนะครับถ้าสมมติเนี่ยจับชื่อซ้ำนะครับเราจะให้รางวัลใหญ่ที่สุดนะครับให้ฮั่นอ่านเลยครับ
มาแล้วครับ ชื่อแรกก็
ฮั่นมีปัญหาภาษาไทยเหรอ
พอดีผมเกิดที่เกาหลีฮะ
อ๋อเหรอ สระอะสระอิสระอือเลยออกเสียงได้หมด
สิ คุณ คุณสิริลักษณ์ครับ
คุณ
สิริสิริลักษณ์
สิริสิริการหรือเปล่า
อ๋อเหรอครับ
สิรัตการหรือเปล่าครับแซ่โง่ครับ สิริลักษณ์หรือเปล่าสิริลักษณ์แซ่ โง่
เห็นไหมครับไม่ใช่ผมคนเดียวครับ น่าจะเป็นปัญหาของผู้โชคดีนะตอนนี้
ครับอยู่ตรงไหนครับไหน ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงอยู่ตรงไหนครับ คุณได้โชคเอาคุณเป็นผู้โชคดีนะครับอยู่ไหนครับโอเคนะฮะแสดงความยินดีด้วยครับปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
อยู่ไหนฮะ ครับผม
รางวัลต่อไปเดี๋ยวท่านจับครับผม
โอเคครับ
ครับ มารางวัลต่อไปนะครับเป็นบัตรรับประทานอาหารนะครับครูซีนอันปังนะครับมูลค่า สามพันสองร้อย บาทมันต้องโหนิดนึง เออเนี่ยได้บรรยากาศนะฮะท่านจับเองอ่านเองด้วยครับ
ครับผม ผมมองเข้าไปในนี้นะฮะ
ครับผม
ว่าอันไหนอ่านได้ก็หยิบอะไรขึ้นมาครับผมคุณ รัฐ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ รัศมีครับ
ครับ
มีไหมฮะสิริสกุลงามครับผม
คุณรัศมีสิริสกุลงานครับอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนครับผม
อยู่ไหนปรบมือเธอหน่อยปรบมือเธอหน่อยอยู่ไหนครับ ได้ไปเลยนะครับบัตรรับประทานอาหารครับคุณซีนอัตตานะครับมูลค่า สามพันสองร้อยบาทครับ
ครับผมมีเบอร์ติดต่อกลับนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวฮั่นโทรไปด้วยนะ
โอเคครับได้เลย
อ่ะรางวัลต่อไปครับเป็น cash voucher มูลค่า ห้าพัน บาท
ราคาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คุณพัชรพรครับผมเขียนทองเขียนทองถุง
อ่า ฮะ
เขียนทองถุงครับ
เขียนทองถุงอ่ะ ของจริงอ่ะ
เอาเอาจริงจริงจริง
อ๋อเหรอ
จริงจริง
อ๋อเขียนทองถุงครับผม
จริงจริงครับจริงจริง
คุณพัชรพรครับคุณพัชรพรบอกมือคุณพัชรพรหน่อยอยู่ไหนครับ อยู่ไหนหรือเปล่าโอเคฮะแสดงความยินดีด้วยครับผม
ครับผม
รางวัลต่อไปครับเป็นห้องพักนะครับพร้อมอยู่กับฮั่นหนึ่งคืนนะครับ เดินไทยบางแสนครับโอ้โหเมื่อกี้บอกทำไมฉันไม่ช็อปเนี่ย ลูกนี้จะกวาดได้ทั่วคิงพาวเวอร์เลย
ถ้าชื่อเดิมได้ไหมครับ
ถ้าชื่อเดิมเหรอครับเขาได้รางวัลนี้รางวัลที่เมื่อกี้เนี่ยรางวัลที่ต่ำกว่าเดี๋ยวเราจับใหม่
อ๋อโอเคครับผมเหมือนเดิมครับคุณ เออสิริสกุลงามครับ
คุณ อะไรนะ
คุณรัศมีสิริสกุลงามครับผม
คุณรัศมีนะครับผมสิริสกุล ลงไอ้ลงเนี่ย สิริสกุลลงลงเป สิริสกุลอะไรลงสักอย่างนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรางวัลตะกี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปจับนะครับตอนนี้เราจะย้อน เราไปจับนะครับแว่นตากันแดดฮิวโก้บอสก่อนครับ
คุณอภิวัฒน์ครับผม โอ้โหอ่านชื่อได้นามสกุลก็ยกให้พี่แล้วกันครับ
ครับผม
ขอประทานอภัยนะครับถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิดครับผม
โอ้โห โยนงานยากมาด้วย คุณอภิวัฒน์ ศรี สมบูรณ์
ไม่สีทนได้คงไม่มีนะ
ศรีสมบูรณ์
ครับผม
เล่น โอเคปรบมือหน่อย ถ้าผิดขอโทษด้วยนะครับต้องโทษท่านนะครับผม นะฮะอ่ะรางวัลต่อไปนะครับ cash voucher มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับสองรางวัลด้วยกันครับ
ครับผม ขอประทานอภัยนะฮะคุณทัศพงศ์อุต อุตตมาศครับผม
ครับผม เย้ปรบมือปรบมือปรบมือเดี๋ยวเราติดต่อไปครับ อีกหนึ่งรางวัลครับอีกหนึ่งรางวัลครับ อีกหนึ่งรางวัลครับ นี่
อ่ารางวัลสุดท้ายนะครับหวังว่าจะอ่านถูกทั้งนามสกุลและชื่อนะฮะ
ครับผม
คุณไพศิษฐ์ เจียมอนุกูลกิจแน่นอนครับผมอ่านถูกแน่นอนนะ
เย้ได้ไปแล้วนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าชิเชโด รางวัลต่อไปครับกระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม
โอ้โห
ได้ กินตัวของฮั่นไปด้วยนะครับแถมไปนะครับ เอาละใครได้กระเป๋าชื่ออะไรครับ
คุณ หทัยชนกครับผมเตชะมนูนครับ
เย้ คือที่อ่านมาเกือบจะรางวัลสุดท้ายแล้ว ที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่ไม่มีเลยเหรอครับ อ่ะต่อไปครับเป็นห้องพักเมลติบีชสมุยครับอยู่กับท่านสี่วันสี่คืนเลยครับ
ครับผม
ครับผม
คุณจิราชัยลาภเลิศยิ่งยงครับผม
เย้ผมไม่ได้ เราจะย้อนนะครับกลับไปนะครับที่รางวัล cash voucher มูลค่า ห้าพัน บาทสี่รางวัลครับผมอ่าสี่รางวัลนะฮะ
ครับผม
ครับผมสี่รางวัลครับ
ตื่นเต้นกว่าร้องเพลงอีกนะฮะอ่านชื่อคน
ครับผมจับเลยครับสี่รางวัลครับ
แน่ภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาไทยไม่พอมีภาษาอังกฤษมาด้วยนะฮะตอนนี้
อ่าแล้วพูดถึงภาษาอังกฤษแล้วฮั่นนี่สบายเลย
สุดยอดครับผมคุณชมธิดาทิ ทิวิทยา น่ารักเหรอครับ
อุ๊ย ทำไปเล่นไป มีคำว่าน่ารักจริงๆครับผม
ครับผม
นะครับผมไม่ได้
ฟังชื่อดีๆนะครับ
ครับ
คุณทัศพงศ์อุต อุตมากรชื่อเดิมครับผม
ครับผมนะฮะ
ครับผม
คุณทัศวงศ์อุตมากร
อ่าอันนี้ชื่อว่าคุณฝันดาว สารักครับผม
ครับผมผมไม่ได้ ได้ไปเลยแค่มาเชิญห้าพันนะครับ
คนนี้อีกแล้วนะฮะถ้าทางจะซื้อเป็นล้านเลยมั้งครับ
ครับผม
คุณรัชนีสิริสกุลงามครับผม
อ่าอย่างนั้นนี่ต้องจับใหม่อีกทีใช่ไหมครับเพราะว่าชื่อชื่อมันซ้ำโอเคเดี๋ยวมาจับหลังบ้านนะครับผม
ได้ครับผม
โอเคนะมอบรางวัลเสร็จแล้วนะครับปรบมือให้กับรางวัลทั้งหมดด้วยครับ ทุกคนนี่ต่างล้อฮั่นเรื่องการอ่านออกเสียงนี่มีปัญหาอะไรกันเหรอครับ สระอะสระอิสระอูนี่รู้จักไหมครับ
อะไรนะ
พวกสระอะสระอิสระอูรู้จักไหมครับ อะไรนะ
เขาบอกรู้จักแต่สระไอครับ
อ่า ท่านบอกว่ารู้ทุกอย่างครับยกเว้นสละโสดครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว พวกเธอเป็นแฟนเขาเหรอ คิดทำไมกันนะครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณด้วยนะคร
ขอบัคุณครับ
บขอเสียงปรบมือให้พี่ศิลักษ์อินทาภาษีครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะมีการนะฮะถ่ายรูปร่วมกันแบบใกล้ชิดนะครับ ครับผมอ่าชิดอีกครับชิดอีกครับอ่าชิดอีกครับ โอเคปรบมือหน่อย โอเคขออีกหนึ่งทีครับอีกหนึ่งทีนะครับ หนึ่งสองสามปรบมือ ป้ายไฟไม่ทำงานเลยป้ายไฟอะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม อ่า นี่ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ฮั่นเนี่ยอวยพรอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง ครบรอบยี่สิบหก
ครับผม
ปี King Power ครับ
ครับผมก็ครบรอบ ยี่สิบหก ปี King Power นะครับผมก็ขอให้ พี่ๆทุกคนที่ทำงานกับ King Power นะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้ King Power มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับจากที่เยอะขึ้นอยู่แล้วนะฮะผมมีทั่วทั่วโลกมาช้อปปิ้งนะฮะของ
ครับ
King Power นะครับผมแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวกับ King Power ด้วยแล้วกันครับผมหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครับผม
ครับผม เย้ ตอบดีไหมต้องตอบดีปรบมือหน่อยครับ เอาละเดี๋ยวฮั่นเนี่ยต้องทำหน้าที่ต่อเลยครับ เดี๋ยวฮั่นจะไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับบริเวณขวามือครับ display ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เนี่ยขอบคุณฮั่นด้วยนะครับที่มาร่วมงานของเราครับปรบมือให้ฮั่นหน่อย
สวัสดีครับครับผมครับ
แฟนคลับอย่าเพิ่ง ทยอยกันเข้า